คุณกำลังฟังคุยกับผู้พันพอดแคสต์
เรื่องราวระหว่างสามีและภรรยาที่ฟังกันได้ทุกสถานะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาแล้ว วันนี้อยู่กับผมบุ๊กแล้วก็
น้ำขิงค่ะ
เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันหัวข้อ
แบ่งเวลาให้โลกใบที่สอง สาม สี่ ห้า ยังไงดี
อ่ะ แบ่งเวลาให้โลกหลายใบยังไงดี
อ่า อันนี้บางคนอาจจะคิดถึงพี่นักร้องท่านหนึ่ง ซึ่งขอบอกว่าอันนี้คนละเรื่องกันกับเขา แต่โลกใบที่สอง สาม สี่ ห้า ของเราเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราที่แยกออกมาจากคนอื่นเพื่อใช้ชีวิตคู่ดำรงความสัมพันธ์ของตัวเองด้วยกัน มันนั่นแปลว่ามันต้องจำใจหรือตั้งใจแยกมาจากคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวที่เรากำเนิดมาหรือแม้จะเป็นพวกเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เราเคยเลี้ยงหรือว่าความสัมพันธ์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆบางคนอยู่ บางคนอยู่บ้านเดียวบ้านบ้านเดิมกับพ่อแม่อาจจะอาจจะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ของเราคือเราแยกออกมา
อ่ะ อือฮึ ใช่อืมเราก็เลยอ่าเราก็อยากจะมาขอความเห็นจากคุณบูแล้วก็คุณผู้ฟังด้วยว่ามาพูดคุยกันนั่นแหละว่าเออเราจะแบ่งเวลาให้กับพวกเขาแล้วก็ความสัมพันธ์อื่นๆยังไงกันดีเพราะเราสังเกตว่าจากที่เราแยกออกมามีครอบครัวของตัวเองเนี่ยแหละหลังๆเราเริ่มไม่ค่อยได้กลับบ้านไปหาแม่เลยซึ่งจริงๆก็คิดถึงแม่มากนะขอตังค์หน่อยไม่ใช่
อ่าแล้วแต่ว่ามันไม่เหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อนๆเราถ้าเรามองไปรอบๆเพื่อนๆเราอะมันก็มีเพื่อนที่แต่งงานแล้วแล้วก็
อ่า มีครอบครัวมีลูก
เขาเรียกว่า
ใด
ก็อยู่บ้านเดิมกับพ่อแม่เหมือนเดิม
ๆอ่ะ อ๋อก็มีเหมือนกันใช่
ก็อยู่กับอยู่กับภรรยาอยู่กับอะไรเงี้ยมีลูกแล้วก็มีพ่อแม่อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ว่า
อืม ใช่มีครอบครัวใหญ่
อ่าบางครอบครัวที่เราเห็นน่ะที่เป็นเพื่อนเราอะเขาก็แยกออกมาอีกบ้านหนึ่งหรือ
ใช่
บางคนก็คือไปอยู่ต่างจังหวัดเลย
อื
เออก็คือไกลกันเลยอย่างเงี้ย
ม อ่ะ
ซึ่งไอการแบ่งเวลาให้กับหลายๆสถานที่รวมถึงทำงานอ่ะ
อ่ะ
คือมันยากมากเลยนะเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นชีวิตของผู้ใหญ่เหมือนกันอ่ะอีกแบบหนึ่งที่ที่ถ้าคุณเลือกที่จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นของคุณเองทุกอย่างเป็นของคุณอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะ อือฮึ อืม
ชีวิตคุณจะยาก
อ่าฮะ
เพราะว่าไหนจะงานใช่ไหม
อืม ใช่
คือถ้าคุณไม่ได้โชคดีแบบทำงานแล้วแบบเข้าแปดจบสิบหก
อ่ะ
แล้วมันจบจริงๆแล้วแบบวันหยุดนายเจ้านายไม่โทรหาเจ้านายไม่ตามงานอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
อันนั้นคือคนโชคดีมากแล้วนะแบบ
มาก
ไม่ได้ไม่ได้ทำงาน overtime อะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีมีมันจะมีเวลาในชีวิตมากขึ้นนะครับแต่นั่นก็ยังยากอยู่ดีนะต่อให้เราพยายามกลับบ้านเร็วขนาดไหนเราก็ยังติดเรื่องนู้นเรื่องนี้เช่นอ่าแบ่งเวลาให้สัตว์เลี้ยงแบ่งเวลาทำอาหารแบ่งเวลาทำงานบ้าน
ๆอืม ใช่ อ่ะ อืม อ่ะ อืม เนาะ
แบ่งเวลาดูแลตัวเองใช่ครับ
อืมมันมีภารกิจอีกเยอะเลย
บางทีมันต้องมีเรื่องแบบบางคนมันต้องออกกำลังเนาะอะไรเงี้ย
อ่ะเข้าฟิตเนสงี้
ใช่ใช่บางคนมันแบบเอ้ยเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น
เอาไปทำกิจกรรมแบบอ่าเป็นพวกจะว่าไงดีพวกกิจกรรมอื่นๆในชีวิตเราเพื่อแบบเสริมสร้างให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือพวก hobby งานอดิเรกอะไรเงี้ยหรือพวกงานบ้านหน้าที่ทั่วไปต่าง
ใช่บางคนถ้ามี hobby นี่ยิ่งหนักเลยเมื่อก่อน
ๆเออ
เมื่อก่อนงานเราแบบไม่ได้กินเวลาชีวิตมากเราก็จะมี hobby เช่นแบบไป
อือฮึ
paint อ่า
Warhammer เหรอ
Warhammer อะไรเงี้ยเออแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีเวลาแล้วว่าเราต้องปล่อยเลยอ่ะคือ
เฟี้ยวว่ะ อ่ะ อือฮึ
ไม่ได้ไม่ได้ paint หลายตัวมากไอ้พวกหุ่นจิ๋วๆอะนะเออแล้วก็เวลาเล่นเกมก็น้อยลง
อืม อ่า อ่าฮะ
เวลาเปิดเครื่องเล่นเกมมันจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
ทำงานจบมันก็ดึกแล้วอะไรเงี้ยเราต้องเตรียมตัวซะเลยอีกวันหนึ่ง
อืมใช่ อ่ะก็ต้องเผื่อแบบ
อ่ะแล้วอย่างอย่างอย่างแล้วอย่างขิงอ่ะเราแบ่งเวลายังไง
อ่ะ ก็โอ้โหอ่ะเอาแค่อ่ะเดี๋ยวบอก routine ในชีวิตวันวันหนึ่งก่อนละกันซึ่งส่วนตัวเราบ้านเอ้ยเราทำงานอยู่โซนสาทรแต่ว่าบ้านเราอยู่ไกลอ่ะก็ตอนเช้าก็คือติดรถคุณบุ๊กไปลงแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าทำงานทำงานกลับมาทำอะไรทำกับข้าวเขาว่าเรากับคุณบุ๊กทำข้าวกล่องไปกินที่ทำงานเพราะหวังว่าจะประหยัดซึ่งประหยัดจริงเปล่าไม่รู้
อันนี้อันนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งในสิ่งที่คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าหลายๆบ้านเห็นไม่ตรงกันนะยิ่งบางคนอยู่กับอยู่กับพ่อแม่
อื พ่อแม่อะ
พ่อแม่จะสนับสนุนให้ทำกับข้าวกินเอง
เรา อ๋อใช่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 
เพราะมันประหยัดพ่อแม่จะชอบบอกแบบนี้บอกเฮ้ยทำไปซื้อทำไมทำกินเองสิเนี่ย
เออ อืม ฮะ
อ่าของร้อยหนึ่งทำได้ตั้งเยอะแยะแต่ฝั่งที่เป็นแบบ
คนรุ่นใหม่
อ่าคนรุ่นใหม่ๆหน่อยอ่ะเขาจะบอกว่า
อือฮึ
เราเราไปซื้อเถอะมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆครับจนกระทั่งคุณจะไม่รู้สึกถึงความเหนื่อยของการทำกับข้าวจนคุณมาได้ทำแล้วมันต้องทำทุกวันหรือทำเกือบทุกวันอ่ะ
อืมมันเหนื่อยจริงๆนะ อืม ใช่ ใช่ใช่
มันต้องทำเผื่ออีกวันหนึ่งใช่ไหมมันก็ต้องทำแล้วต้องมานั่งเก็บล้างคือ
อ่า อืม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นหนึ่งในบทเรียนที่ถ้าคุณอยู่บ้านเดิมกับพ่อแม่อะ
อ่า
แล้วพ่อแม่คุณก็ยังอยู่นะ
อือฮึ
คุณบางทีอ่ะบางบ้านอ่ะ
อืม
คุณแทบจะไม่ได้ล้างจานเลยไง
อ๋อ
ทำกับข้าวเสร็จแม่ก็ทำไงแล้วแม่ก็เก็บล้างเอง
เอออะไรอย่างงี้
เราอ่ะ เออเหมือนกันคือเราอ่ะไม่มีโอกาสได้ล้างน้อยมากจนมาทำเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นภาระงานที่เอาเรื่องนะ
อ่ะ เออ เอาเรื่องเอาเรื่อง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ของเบาๆนะไอการล้างกระทะการเก็บล้างอุปกรณ์ทำกับข้าวอ่ะ
อ่า ใช่
การซื้อกินซื้อกับข้าวกิน
เออ
จึงเป็นทางเลือกที่คนรุ่นใหม่ๆอ่ะสะดวกเพราะว่า
อืม
มันไม่เหนื่อยอ่ะคุณมันมันคุณทำงานมาทั้งวันแล้วอ่ะกลับบ้านมาดึกดื่นออกไปออกกำลังมาด้วยกลับบ้านคุณก็อยากนอนแล้วอ่ะแล้วคุณก็ต้องแบบเฮ้ยต้องทำกับข้าวอ่ะ
อือฮึ อ่าฮะ อืม อือฮึ อืมอืม เออแต่ว่าเป็นสุดท้ายเราก็ทำนะเพราะว่าถ้าช่วงไหนเงินมันช็อตแล้วเมื่อจ่ายเงินไปได้กับข้าวมาบางทีมันก็รู้สึกว่าเออเสียเงินเบี้ยเหมือนกันแต่ถ้าเรามีเงินจำนวนหนึ่งเหมาไปซื้อของสดแล้วมาทำกับข้าวหลายๆหลายๆวันก็พบว่าเออมันก็ไม่แย่เท่าไหร่นักแล้วก็ฮึบเข้าไว้
เหนื่อย ใช่สมัยนี้
อ่ะ
ยิ่งสมัยเนี้ยบางบางที่อะนะ
อืม
ถ้ายิ่งถ้าของขิงอะเราไม่รู้ว่าที่ทำงานขิงรอบๆมันมีร้านอาหารไหม
อือฮะ ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันก็มีสไตล์สาทรนั่นแหละที่มันจะมีตึกอาคารมากมายแล้วก็มีทั้งร้านแบบแฟรนไชส์ที่มันแบบแพงๆหรือแบบร้านราคาย่อมเยาฟู้ดของ
ก็คือแพง
food court หรือร้าน local รถเข็นกีดขวางทางเท้าอะไรก็มี
ก็คืออ่าก็คือแพงก็คือส่วนมากจะแพงแต่ว่าถ้าอย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นร้านค้าสวัสดิการมันไม่แพงแต่
อ่าก็ว่าไป อืม อือฮึ
มันไม่อร่อยแล้วก็
อ่า
มันได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันได้มันได้เนื้อน้อยอ่ะคือ
อ่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ไม่คุ้มท้องเรา
ถ้าถ้าคุณ หลังๆเริ่มหลังๆอายุเยอะแล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเลือกกินเหมือนกันคือเวลาเราพูดอ่ะเฮ้ยผมไม่เลือกกินผมกินได้หมดแหละทำไปเรื่อยๆเออไม่เลือกกินอ่ะเป็นเรื่องดีแต่ว่าสุขภาพคุณอ่ะจะไม่ดี
อือฮึ อืม อ่าฮะ
ถูกไหมฮะคุณกินข้าวแกงอะไรก็ได้แต่คุณถ้าลองพิจารณาข้าวตัวเองดีๆที่คุณกินอ่ะ
อืมอืม อ๋อ
มีอะไรบ้างผัก
อืม
ส่วนมากเป็นผักใช่ไหมคุณซื้อข้าวแกงมาราดปุ๊บ
ใช่ ปุ๊บ
ผัดผักอ่าซื้อแกงแบบแกงเขียวหวานมะเขือเต็มเลย
อ่า อือฮึ
เนื้อมีอยู่หน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นเรื่องโภชนาการที่เรารู้สึกว่าคุณกินอย่างนั้นทุกวันอ่ะมันไม่ดีกับสุขภาพคุณ
อ่าอ่า เนาะ อ่า ครับ
อ่าเราก็เลยเฮ้ยอย่างน้อยเราทำเองอ่ะอัดเนื้อได้เลยเต็มที่
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าต่อ
อืมก็หลังจากที่เราไปเรื่องทำกับข้าวมาเยอะพอสมควรก็อ่ามาเข้าเรื่องกันสักทีอ่ะอันนี้ขอเริ่มที่แบ่งเวลาให้พ่อแม่ยังไงกันดีกว่า
อย่างเราอ่ะเรารู้สึกว่าอ่าเมื่อก่อนอ่ะวันศุกร์เราจะกลับบ้านไปนอนที่บ้านแม่แล้วก็วันเสาร์ก็ออกไปไหนมาไหนแบบเขาต้องเลี้ยงหลานนะนะคือลูกของพี่ชายอยู่กับเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลี้ยงหลานเราก็ช่วยเลี้ยงบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อือฮึ อือฮึ อืม
แล้ววันอาทิตย์ค่อยมีชีวิตของตัวเองอีกทีหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ทุกวันเนี้ยมันก็ยิ่งยิ่งไม่ว่างไปกันใหญ่คือยิ่งการทำงานมันยิ่งทำให้เราอะไปอยู่บ้านเดียวกับแม่ไม่สะดวกเพราะว่า
อ่า
ทำงานกับกลับเย็นเดี๋ยวนายก็ตามเดี๋ยวทำนู่นทำนี่แล้ว
อ่า
หลานวิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยมันมันเออหลายๆอย่างมันไม่สะดวกเราก็เลยต้องย้ายออกมา
อ่า อืม
หลายๆอย่างจริงๆนะแล้วก็
อ่า
เออเขาเรียกว่าถึงไหนแล้วนะ
อ่าก็อ่าถ้าไปบ้านแม่แล้วก็ไปทำงานไม่สะดวก
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยมันกลายเป็นเราอะไปไปหาคือไปหาวันเสาร์
อืม
และอาทิตย์บางอาทิตย์ถ้าว่างอะนะถ้าวันอาทิตย์ว่างก็จะไปด้วยเป็นสองวันเพราะแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยอย่างที่บอกเพราะเราไปอะเราไม่ได้ไปแค่ใช้เวลากับแม่มันต้องมีหลานมีอะไรอีกใช่ไหม
อือฮึ อ่า อ่ามีคนอื่นๆหรือถ้าเกิดเขาจะกินข้าวขึ้นมาเอ้ยเราต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือเข้าบ้านเขาไปหรือเปล่า
ใช่ใช่
หรือทำกับข้าวที่บ้านเขาไหม
ใช่ใช่มันก็กลายเป็นกิจกรรมแบบหนึ่งที่ต้องกินเวลาเสาร์อาทิตย์ไป
ค่ะ ใช่
ซึ่งแน่นอนมันจะกินเวลาอ่าถ้าสำหรับบางคนอ่ะ
อ่า
อาจจะมองว่าโอเคก็ก็ปกตินี่มันไม่ได้ยาก
อืมก็โอเคนี่ไม่เห็นมีอะไรใช่ไหมอ่ะ
มันจะยากทันทีถ้าคุณมีงานรับฝิ่นอ่าถูกไหมฮะบางอาชีพมันมีรับฝิ่นพวกอ่าผมต้องตัดต่องานนอกผมต้อง
อ่า อือฮึ อืม
ทำนู่นทำนี่ให้งานนอกเจ้านายเขามาจ้างนอกเวลาอะไรเงี้ยโอเคได้เงิน
อ่า อืมอืม อืม
แต่คุณก็จะรู้สึกไม่ดีเวลาคุณแบบต้องไปบอกแม่ว่าเอออาทิตย์นี้ไปหาไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณต้องทำงาน
อ่า อ่า
บางครั้งมันต้องมาตลอดเพราะว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้มันใช้เงินเยอะใช่ไหมคุณก็จะแบ่งเวลายาก
อืมใช่ อ่ะ ส่วนของเราอะเรา work from home ทุกวันศุกร์ก็คือเราจะอยู่บ้านซึ่งบ้านที่เราย้ายออกมากับบ้านแม่เดิมอะอยู่ไม่ไกลกันนักแบบระยะรถไฟฟ้าถึง แต่ว่ามันก็มีภารกิจที่ทำให้ไม่ได้ไปหาแม่เหมือนกัน อย่างเช่นพวกงานบ้านอะไรเงี้ย หรือเราต้องติดสอยห้อยตามคุณบุ๊กไปหาคุณแม่เขานั่นแหละ และอีกอย่างคือแม่เราเขาเป็นพวกที่แบบ ไม่ใช่แบบดุยๆเข้าบ้านไปหาได้เลยอะไรเทือกนั้น ซึ่งมันก็ไปได้แหละถ้าเราไปคนเดียว แต่ถ้าพาคุณบุ๊กไปด้วยเขาสะดวกกับการที่แบบกินข้าวที่ห้างนอกบ้านหรือเดินห้างอะไรงี้มากกว่าเวลาการพบปะกันจึงน้อย แล้วก็เราก็คล้ายๆคุณบุ๊กที่เริ่มมีธุระมากขึ้น มีภารกิจเยอะขึ้น มันก็เลยเริ่มไม่ค่อยสะดวกที่จะไปหา แต่ก็จะพยายามจัดคิวไปหาแม่ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย หรือไม่งั้นใช้อีกวิธีนึงก็คือการสื่อสารผ่านออนไลน์ ซึ่งโชคดีที่มีแม่ชอบพิมพ์ไลน์ คือนางดูนางแล้วแบบไม่ค่อยนิยมการคุยโทรศัพท์นานๆเท่าไหร่ก็เลยแบบ ยังพิมพ์ไลน์หากันได้อยู่ แล้วตอนนี้คือแม่เลยวัยเกษียณแล้วแต่แม่ยังทำงานก็ใช่ค่ะ แม่ก็พิมพ์ไลน์ผ่านคอม ซึ่งเวลาที่ได้คุยกับแม่มากที่สุดกลับเป็นเวลาทำงาน พวก เก้าถึงห้า nine to five อะไรเงี้ย เออ ซึ่งก็ดีไป
อ่ะหัวข้อต่อไปเป็น
ก็แบ่งเวลาให้เป็นเพื่อน
เพื่อนเหรอก็เออเนี่ยยากเหมือนเดิมมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าทุกครั้งที่เพื่อนนัดอ่ะ
อืม อืม
มัน ไม่รู้เราเป็นคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าถ้า
อืม
อ่ามีการนัดแบบ วันธรรมดาเราจะไม่ค่อยสะดวก
อ่ะ เพราะ
ก็ทำงานเสร็จก็มืดแล้วแล้วเราก็จะ
อืม
เราก็จะต้องไปออกกำลังหลายๆวันอะนะหลายๆวันเราจะไปออกกำลังก็
ฟิตเนส ฟิตเนสบอย
กว่าจะเสร็จอะก็แบบทุ่มครึ่งสองทุ่มแล้วคือ มันจึงทำได้แบบอาทิตย์นานๆครั้งอะนานๆแบบเดือนนึงจะได้สักหนนึงแบบอย่างเงี้ยแบบอ่าทำงานเสร็จแล้วเพื่อนน้องที่ทำงานมันนัดไปกินแบบกินเลี้ยงกันอย่างเงี้ยเออเราก็ไปได้แต่เราจะไปได้แบบจำกัดใช่ไหมเราก็แบบเออวันนี้ไม่สะดวกวันนี้ต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยวันนี้ต้อง
อืม อืม
เออวันนี้ไม่สะดวกจริงๆเออวันนี้เตรียมข้าวมาแล้วอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นแนวแบบ
อืม
เราจะแบ่งเวลาให้เขาได้น้อย
อ่า
บางคนยิ่งหนักอยู่ก็คือไปแบบระดับแบบสังสรรค์เลยอย่างเงี้ยเราก็จะยากต้องนานๆครั้งจริงๆเช่น นัดล่วงหน้านานๆเลยว่าแบบเดี๋ยวเดือนหน้าไปต่างจังหวัดกันไป outing กับน้องที่ทำงานเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยก็แบบ
อ่ะ อืมอืม อือฮะ
เอาเลยจัดการเลยเดี๋ยวลงชื่อเรียบร้อยเราก็จะแบบ
อืม
เออจะได้เตรียมตัวถูก แต่มันก็ต้องนานๆครั้งจริงๆนะ
อืม อือฮึไม่มีอารมณ์แบบเลิกงานแล้วอยากไปสังสรรค์ตอนกลางค่ำกลางคืนเงี้ยเหรอ
ไม่ คุณคุณอย่าไปคิดว่าชีวิตการทำงานจะไปเหมือนโฆษณาแบบไอ้พวกโฆษณาตามทีวีตาม
อ่ะ
ตามโรงหนังที่แบบว่าโอ้ทุกวันศุกร์ไปกินสังสรรค์กับเพื่อนไม่มีนะครับ เหนื่อยทำงานเสร็จก็แบบโอ้เหนื่อยแล้ว
อื
และไหนจะอย่างที่บอกเวลาเราเวลาเราน้อยคือเราก็งงไงแบบพรีเซนเตอร์มาแบบหุ่นดีมากเลยเอาเวลาไหนไปเข้าไปเข้าฟิตเนสพี่พี่ไปสังสรรค์ทุกศุกร์เลยอย่างเงี้ย
ม <laughs> เอาน่าเขาก็ต้องมีวิธีจัดการของเขาละมั้ง ส่วนอย่างของข้าถ้าเป็นเพื่อนอ่ะอันนี้จะ
<chuckles>
เอ้ยเดี๋ยวงั้นพูดเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานรวมๆกันเลยดีกว่า ถ้าอย่างเป็นเพื่อนเนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะว่าเพื่อนก็ต่างมีสังคมมีการทำงานหรือมีภารกิจอะไรของตัวเองดังนั้นถ้าจะ นัดอะคือมันต้องนัดล่วงหน้าเหมือนกันเออกว่าจะหาคิวแบบครบๆเนี่ยคือค่อนข้างยากอย่างล่าสุดอะเมื่อสักต้นปีที่ผ่านมามั้งเออนัดส่งเพื่อนเพราะมีเพื่อนจะไปต่างประเทศยาวๆ แต่ว่าเพราะเราเองเราดันจำผิดว่าวันที่บอกเขาไปว่าว่างดันมีภารกิจฉุกเฉินขึ้นมาและสุดท้ายเพื่อนก็ยังไม่ได้นัดกันอีกเลยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวช่วงวันเกิดตัวเองค่อยไปนัด ส่วนเพื่อนร่วมงาน อันนี้แยกก่อนสมัยก่อนที่ยังไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณบุ๊กอะ เรียกได้ว่าเพื่อนร่วมงานชวนไปไหนคือไปไปไปเพราะว่ารู้ว่าที่บ้านแบบแม่หรือ คนอื่นๆสมาชิกในบ้านอะไรเขาไม่ว่าอยู่แล้วแหละถ้าจะเราจะกลับดึก <laughs> เพราะเราฟิลหูทนลมอะ ไปคือไปไปไปมีเงินแต่ถ้าพอมาตอนเนี้ยอยู่กับคนบุ๊กแล้วอะ
อ่าฮะ
ภารกิจในแต่ละวันเราถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้วว่า กลับบ้านเราเราต้องกินข้าวเย็นหลังเลิกงานที่ออฟฟิศนะเพราะจะได้ไม่เสียเวลาการเดินทางหรือไปหาข้าวกินตามห้างร้านอะไรเงี้ย กินเสร็จไปรถไฟฟ้าพอไปรถไฟฟ้าเสร็จคุณบุ๊กก็จะฟิตเนสเสร็จแล้วมารับเรากลับไปเพื่ออะไรเพื่อทำกับข้าวทำงานบ้านใดๆ เลี้ยงสัตว์ต่างๆ everything jingle bell นั่นแหละชีวิตมันเหมือนถูกเซตไว้แล้วก็เวลาจะแบบ ถ้าจะต้องไปนัดกับใครเออก็ต้องเหมือนนัดล่วงหน้านานๆเหมือนกันหรือไป กับที่ที่แบบว่าอ้อไปไม่นานกินข้าวแป๊บเดียวกลับเนี่ยก็ยังพอไหวอยู่ก็เลยทำให้เป็นเหตุผลที่นัดเพื่อนได้ค่อนข้างยากเหมือนกัน
คือเหมือนหลักๆเอ่อการแบ่งเวลาให้กับ ให้กับเวลาส่วนตัวของแต่ละคนในชีวิตคู่อะ
อือฮึ
มันมันจะต้องไปด้วยกันในในระดับหนึ่งอะ
ใช่
เออแต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนมันจะต้อง ทุกคู่มันจะต้องอยู่ด้วยกันแต่ว่าแต่ละคนจะมีพ่อแม่ที่อยู่อีกบ้านหนึ่งแต่ละคนจะมีเพื่อนที่อยู่
เออ อืม อืม
ที่ทำงานแต่ละคนจะมีเวลาส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ อือฮึ
ซึ่ง อันเนี้ยยากความยากของมันก็คือมันจะต้องจัดสรรเวลาให้สอดประสานกัน
อืม อ่ะ
อันนี้สำคัญมากไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเออเราอยากไปเที่ยวก็ไปเรา
อือฮึ อืม
อยากทำอะไรก็ทำอ่ะไม่มีไม่มีใครไปทำงานบ้านไม่มีใครไปแบบ
อ่า ให้ข้าวแมว
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีไม่มีใคร support กันแล้วกันอ่ะเพราะว่ามันจะต้องแบบ
อือฮึ
เออ เดี๋ยวฉันไป ทำงาน
อืม
ที่ต่างประเทศ
อือฮึ
งั้นก็ต้องฝากงานที่บ้านไว้ให้เธออะไรเงี้ย
โอ้
ซึ่งมันก็จะต้อง มันก็กลายเป็นว่าช่วงนั้นอ่ะขิงก็จะ ตัดธุระของตัวเองออกเพื่อ support
อือฮึ อืมด้านนี้
ภารกิจที่บ้านเช่นงานบ้านหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านอะไรเงี้ยจะ
อ่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
แทนที่จะมีเวลาของตัวเองมากขึ้นก็จะต้องไป support อย่างอื่นมากขึ้น
อืม อือฮึ
แต่ก็มันก็แล้วแต่กรณีนะฮะถ้าเกิด
อือฮึ
คุณอยู่เป็นคู่ที่ ไม่มีลูกไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
อ่าใช่อยู่กันแค่สองคนจริงๆอ่ะ
อันนี้ก็อาจจะ อันนี้ก็จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะกลายเป็นว่าอ่าคู่ของคุณก็จะกลายเป็นว่าถ้าคุณไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศสักสี่วันห้าวันหกวัน
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นเวลาส่วนตัวของเขาละ
อือฮึ
ว่าเขาจะสามารถทำนู่นทำนี่ได้บ้างแล้วแต่เขา
อืมอือ
เออแต่ว่าถ้าเกิดเรามีภารกิจเรามีภาระอะไรเงี้ย
อือ อ่าฮะ
มันก็ต้องช่วยกันแบ่งเบาอะว่าแบบ
ใช่
เออเดี๋ยวช่วงนี้เธอไม่อยู่เช่น
อืม
บางวันบางอาทิตย์ที่ขิงอะบอกว่าเออเดี๋ยวไปบ้านบ้านแม่เขา
อือฮึ
เราก็ต้องเฝ้าที่บ้านเราก็ต้อง
อ่ะเฝ้าแมว
เออมีแมวป่วยใช่ไหมเฝ้าแมวทำงานบ้านเก็บนู่นเก็บนี่อะไรเงี้ยเราก็จะเราก็ต้อง
อือฮึ อืมอืม
support ตรงนี้แทนอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเหมือนเป็นการแบ่งเวลาของเราคนเดียวก็ยากแล้วนะ
อ่ะ
อันที่ยากกว่าคือพออยู่เป็นชีวิตคู่อ่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นภารกิจร่วมมันเหมือนเล่นมันเหมือนเล่นเกม
ใช่
co-op อ่ะเออ
อ๋อ
อารมณ์แบบคนนึงไปทำตรงนี้มันมันต้องมันต้องสลับบทบาทได้อ่ะมันต้องทำคนละบทบาทแล้วก็สลับบทบาทได้ด้วย
อ่ะ โอ co-op อย่าง Overcooked นี่รับไหม
อันนั้นตีกัน
<laughs> อ่ะ อืมก็นอกจากพ่อแม่และเพื่อนแล้วอีกสถานะหนึ่งที่เรารู้สึกว่าก็ต้องแบ่งเวลาให้เขาด้วยนั่นก็คือสัตว์เลี้ยง แต่อันนี้เราแบ่งก่อนว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้านแม่ที่เราเคยเลี้ยงมากับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้เองด้วยเนี่ยจะแบ่งเวลายังไงกันอ่ะ
อ่าฮะ อันนี้ยากแต่ว่ามันอันนี้มันแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนบางคนก็อาจจะเอาสัตว์เลี้ยงเก่าอ่ะตามมาด้วยแต่บาง
อืมยาก ใช่ ก็ด้วย อือฮึ
ของเราอ่ะเรารู้สึกว่าแม่อะแม่หวง
อ้าว
คือแม่ไม่ยอมให้เอาสัตว์เลี้ยงที่อยู่บ้านแม่อะตามมาด้วยเพราะว่าแม่ก็คงอยากอยากให้มันอยู่ที่นั่น
อ่ะ ที่บ้านแม่อ่ะ อือฮึ มีเอ่ออย่างน้อยก็เรียกมันแล้วมันมาหาอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าปัญหาคือหลานน่ะแพ้แมว
อ่ะ
เขาก็เลยเอาแมวไว้ในบ้านไม่ได้เขาก็เลยต้องเลี้ยงระบบเปิดก็คือให้มันไปวิ่งเล่นข้างนอก
อ่ะ อืม อืม
แต่ไม่แนะนำให้ทุกคนทำแบบนี้นะไม่ใช่แบบเอ้ยมีคน
แพ้แมวหรือแพ้อะไรอย่างงี้เข้ามามา
แพ้แล้วก็ แล้วก็ ปล่อยแมวออกไปคือถ้าคุณหาบ้านให้เขาได้อะก็หา
อืม อืม หาแบบเลี้ยงระบบปิดเนี้ย
ถ้าหา เออถ้าไม่ได้ก็ควรที่จะต้อง แบบถ้าสมมติอ่า มีลูกหลานที่จะต้องย้ายบ้านไปแบบไปมีบ้านไหนคุณก็ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงตามเขาไปเพราะ
อ่าฮะ อ่าตามไปด้วยก็ดี
เขาไม่แพ้แล้วเขาก็เลี้ยงได้
อืม
เพราะอยู่ต่อมันก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าหลานแพ้ใช่ไหมถ้าถ้าในกรณีผมอะยกตัวอย่างแต่ว่าการไปเลี้ยงระบบเปิดไม่ดียังไงการไปเลี้ยงระบบเปิดไม่ดีตรงที่คุณไม่สามารถตามตัวเขาได้ถ้าเขาบาดเจ็บถ้าเขาป่วยคุณจะไม่เห็นยิ่งแมวอายุเยอะอ่ะ
อือฮึ อืม
คุณก็จะไม่เห็นเวลาเขาขับถ่ายคุณจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเป็นนิ่วหรือเปล่าคุณไม่รู้เลยนะเพราะว่า คุณแทบไม่เห็นเขาเลยจนกว่าคุณจะเรียกเขามากินข้าวอะไรเงี้ยคือมัน คือมันก็ยากเราก็ทำใจยากแต่แม่ก็ไม่ยอมให้ให้ให้มา
อืม อ่ะ
แต่ก็แบบเนี่ยก็พยายาม พูดทุกครั้งว่า เราจะพาไปหาหมอยังไงหรือบางทีต้องพาไปฉีดวัคซีนอ่ะจะยังไงต
อืม อืมอืม อืม
้อง เนี่ยเดี๋ยวปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่ เราไม่ได้ดูแลแมวที่บ้านแต่ต้องแจ้งแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงอาทิตย์เนี้ย ตามเก็บมาใส่กรงให้หมดเลยเราจะต้องเอาพาไปให้วัคซีนประจำปีเออแล้วก็
อ่า
การที่แมวเลี้ยงระบบเปิดไม่ว่าจะเป็นแมวจรหรือมีเจ้าของ
อืม
แมวจะอยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลาก็คือแมวสามารถ
อ่า
expose โดนพวกไวรัสโรคต่างๆได้ง่ายพวก
อ่า
โรคที่บางทีเราเราควรที่จะป้องกันได้อะมันก็จะป้องมันก็จะโดน
อือฮึ อืม
คืออย่าคิดว่ามันอย่าคิดว่าแบบเอ้ยแมวฉันไม่เป็นไรหรอกมันปลอดภัยมาตั้งหลายปีแล้ว ไม่แน่มันอาจจะเกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้คุณไม่มีทางรู้เลยจนกว่ามันจะออกอาการหนักแล้วแล้วหมอแจ้งคุณอะนั่นแหละหนักคือแบบหมอหันมาอ๋อแมวเป็นนี่ค่ะเราก็อ้าวไม่เคยรู้มาก่อนก็คือสายไปแล้วเขาติดเชื้อไปแล้วมันแล้วมันค่อยแสดงอาการเช่น
อืม อ่า อืมอือฮึ อ่า
แมวใหม่ที่บ้านใหม่เนี่ย
อือฮึ
ไปรับไปช่วยมาเป็นแมวจรมาก่อน
อ่า
เราไม่รู้เลยมันมีชีวิตปกติดีจนวันหนึ่งมันออกอาการเท่านั้นแหละอายุประมาณเกือบขวบนึงอะ
อือฮึ อืม
ไปหาหมอปุ๊บหมอบอกว่าแมวแมวอ่ะเป็น เอฟ ไอ พี เป็น
อืม
ไวรัสทางเดินหายใจชนิดหนึ่งของแมวซึ่งไอ้โรคเนี้ยเราเคยได้ยินมาตั้งแต่เลี้ยงแมวตัวก่อน
อืม
ตัวก่อนที่บ้านแม่
อ่ะ
ว่าหมอทำไมหมอให้วัคซีนแปลกๆคือเป็นยาหยดจมูกเขาบอกว่าอันนี้เป็น
อ๋อ อือฮึ
วัคซีน เอฟ ไอ พี
อ่าป้องกันป้องกัน
มันเป็นการป้องกันเพื่อเอาไว้ป้องกันไอ้โรคนี้แหละเพราะว่า
อ่ะ
แมวสามารถติดที่ไหนก็ได้มันคือไวรัสโคโรนาแบบหนึ่ง
อือฮะ
จำจำโควิดได้ไหมมันคือแบบนั้นเลยมันคือ
อ่าอ่า อ๋อ
อยู่ตาม แอ่งมันเขาเรียกว่าอะไรอยู่ตามสิ่งแวดล้อมต่างๆที่แมวอ่ะไปดมพอมัน
อ๋อ อือฮึ
จำได้ไหมแมวอยากรู้อะไรมันจะไปดมพอดมปุ๊บมันสูดแล้วถ้าตรงนั้นมันมีไวรัส
ใช่ อืม
เอฟ ไอ พี อ่ะมันก็เข้าไปเลย
อู้
แล้วมันไม่ได้เป็นแบบแสดงอาการว่าโอ้ฉันเป็น เอฟ ไอ พี มีมีป้ายแจ้งเตือนไม่มีนะฮะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะอยู่อย่างนั้นเลยหลายๆเดือนหลายๆปีจนมันมีโอกาสมันจะแสดงอาการพอมันแสดงอาการปุ๊บมันก็สายไปแล้ว
อือฮึ อืม
ใช่ไหมอันนี้ยังโชคดีที่แมวเจ้าแมวตัวใหม่เป็น เอฟ ไอ พี เนี่ยหมอบอกว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแบบแห้งอะ
อ่ามันมีแบบเปียกกับแบบแห้ง
มันยังมีโอกาสมันยังมีโอกาสที่จะกินยาต้านแล้วมันยังหายได้แต่
อ่า
มันก็เป็นภาระค่าใช้จ่ายของคุณอยู่ดีเวลาคุณเลี้ยงสัตว์ก็อันนี้แนะนำแบบ
สุด
นอกเรื่องเลยเวลาคุณเลี้ยงสัตว์แนะนำนะครับ เลี้ยงระบบปิดเถอะดีที่สุด
ๆอืม
คุณอย่าไปมองว่าโอ้กักขังสัตว์อะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ยเขาคือสัตว์เลี้ยงเขาเขามีคุณพอแล้ว
อืม อ่า
อะไรเงี้ย
คือถ้าเราไม่ใช่กังขังแบบในกรงหรือเคยเห็นมีอยู่โพสต์หนึ่งมั้งที่หาบ้านให้แมวเพราะเจ้าของเสียแต่เขาเอาไปไว้ในเป้แมวอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้
เออเออคือเราเลี้ยงระบบปิดไม่ได้หมายความว่าอยู่ในกรงเลี้ยงระบบปิดหมายความว่าอยู่ในบ้านอ่ะเขาจะมีบ้านเป็นโลกทั้งใบของเขาบ้านบ้านทั้งหลังอะนะ
อืม อ่า อ่าฮะ อ่าอ่า
เออแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในคอนโดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งคอนโดคุณใหญ่แค่ไหนล่ะ
อืม เออ ใช่เพราะบางที่ก็เป็นคอนโดเล็กๆจิ๋วๆอะไรเงี้ย
แต่ก็เลี้ยงคอนโดก็เสี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวเขาตกระเบียงขึ้นมา
อืม อ่าก็ต้องไม่ปล่อยให้น้องไปอยู่แบบตรงกลางแจ้ง
อันนี้ก็แล้วแต่คนก็
อือฮึ
คุณต้องหาความเหมาะสมให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณเองอ่ะเราไม่สามารถไปไปบอกคุณได้อยู่แล้ว
อืม อ่า
แต่อันนี้แค่แนะนำนะฮะ
อ่าค่ะ ส่วนของบ้านเราอ่ะก็อ่ามีแมวที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านแม่แต่ว่าอันนั้นน้าเลี้ยงเป็นหลักเพราะว่าน้าเป็นคนเก็บมาเลี้ยงแต่เราก็ไปช่วยเขาเลี้ยงด้วย ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าด้วยความที่น้าจัดการเป็นหลักไปหาหมอหรือซื้ออาหารให้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเออน้ารับไม้ดูแลไปก็มีแม่เราคอยช่วยด้วย ส่วนอย่างแมวที่บ้านหลังนี้เนี่ยอะซึ่งตอนแรกเลี้ยงมามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกให้อาหารเก็บอึให้น้ำอะไรก็ว่ากันไปแต่พอมันงอกภาระย่อยๆให้เราเรื่อยๆตั้งแต่ท้องคลอดลูกแล้วก็เป็น เอฟ ไอ พี ต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมานั่งแบ่งเวลาให้มันแบบมีเวลาให้มันแน่ๆอย่างน้อยก็ต้องเวลาป้อนยาป้อนข้าวอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็เหนื่อยอยู่
อันนี้อันนี้คือบางคนอาจจะไม่ได้มีสัตว์เลี้ยง แต่บางคนหนักกว่านั้น
อืม
บางคนมีลูก
อ่ะ เออเนี่ยแหละอันนี้คือยิ่งใหญ่กว่าสัตว์เลี้ยงอีก
นี่คือหนักเลยนะฮะถ้าเกิดเป็น ถ้าเป็นคู่แต่งงานแล้วต้องเลี้ยงลูกเนี่ย
อ่าช่ำ
อ่า คู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนสมัยเนี้ย
อืม
อ่า บางที บางคู่อยากมีลูกอ่ะ ผมเข้าใจแต่
อ่าฮะ
พอมีแล้วเนี่ย
ฮึ
เอาเวลาไหนเลี้ยง
อ่าเนี่ยแหละ
ถูกไหมฮะ เราไม่ใช่บ้านเมืองที่แบบ
อ่าฮะ
รายได้สูง
ใช่
ที่แบบว่ามีคนทำงานคนเดียวแล้วหาเลี้ยงคนได้ทั้งสามีภรรยาและลูก
อืม เออ
อันนั้นเป็นส่วนน้อย
ใช่
เออ อันนั้นเป็นอาชีพบางอาชีพเท่านั้นที่
อืมที่เขาจัดการกันได้
มี มีเงินเดือนพอที่ทำได้ ซึ่งมันเป็นส่วนน้อยมากๆในในประเทศนี้นะฮะ
อ่าฮะ อือฮึ
คนมันมีเว็บหนึ่งที่เขาบอกว่าเรียงลำดับเงินเดือนของคุณอะเงินเดือนของคุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของประเทศอะหนึ่งหารเป็น
อ่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ
อือฮึ
คุณนึกดูแล้วกันเงินเดือนข้าราชการที่คุณบอกว่าน้อยอะ
อืม
มันคือประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ ประมาณมันอยู่อันดับที่ประมาณแบบห้าสิบอะ
โห
หรือว่าไม่ถึงห้าสิบของประเทศ
อืม
คือ เบสไลน์ มัน มันคือแบบ เฮ้ย อยู่ยังแทบไม่พอกินเลยอ่ะ นี่คือ
อือฮึ
คนระดับเกินครึ่งหนึ่งของประเทศอ่ะ แล้วคนที่รายได้น้อยกว่านี้อยู่กันยังไง
อืม ใช่ แต่เขาก็คงมีวิธีของเขาละมั้ง
ใช่ไหม บางคนก็อาจจะเป็นพ่อแม่ support อันนี้เราเข้าใจ แต่ว่าพอมันต้องทำงานทั้งคู่อ่ะ
อ่า
ทั้งสามีและภรรยา
อือฮึ อืม
คุณจะไม่มีเวลาเลี้ยงลูก
อืม
ต่อให้คุณบอกว่า เฮ้ย มี คุณมีสิทธิการลาแล้ว
อ่ะ
ไม่ใช่ลาได้ทุกวัน คุณลาได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
ใช่หรือต่อให้บางออฟฟิศบางบริษัทเขาจะเพิ่มวันเพิ่มอะไรให้แต่สุดท้ายคุณก็ต้องกลับไปทำงานในฐานะลูกจ้างพนักงานอะไรอย่างนี้อยู่ดี
ปัญหาที่ตามมาคืออะไรครับ ปัญหาที่ตามมาคือฝากพ่อแม่เลี้ยง
ครับ อืมแบบญาติใด
อ่า ถ้าคุณเป็นบ้านที่คุยกันรู้เรื่อง ไม่มีปัญหา
ๆอืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทัศนคติในการเลี้ยงลูกของคุณไม่ตรงกับพ่อแม่หรือผู้สูงอายุที่มาช่วยเลี้ยง
อ่ะ อือฮึ
อันนั้นจะเกิดปัญหาในครอบครัวทันที
ใช่
เช่น ผู้สูงอายุจะบอกว่าก็ฉันเลี้ยงของฉันอย่างนี้ ฉันเลี้ยงพวกแกมาแบบนี้
อ่ะ อ่ะ เป็นไงล่ะ
แต่พ่อแม่ก็จะบอกว่า อ้าว แต่นี่ลูกฉันไง ฉันจะเลี้ยงให้มันเป็นเด็กสมัยใหม่
อืม อือฮึ
ถูกไหม มันเป็นเทคนิคการเลี้ยงสมัยใหม่ว่าแบบ
อ่ะถูก อืมอืม
ต้องเลี้ยงแบบนี้ ต้องเลี้ยงแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่า อย่าไปตามใจมาก เลี้ยงแบบนั้นแบบนี้ แต่พอผู้สูงอายุมาเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
เขาจะสปอย
อ่ะฮะ อือฮึ
ซึ่งอันนี้เป็น เป็นปริศนาชีวิตมากเลยนะ คือสมัยเขาเลี้ยง บางทีเขาชอบบอกว่า เอ้า ก็ฉันเคยเลี้ยงมาแบบนี้ ไม่จริง เวลาแม่เลี้ยงเรามา
<chuckles> อ่ะ
ไม่ได้เลี้ยงแบบนี้ แต่พอแม่เจอหลานอ่ะ
อืม วู
แม่สปอยห้ลาน
อ่ะ
ถูกไหม
อ่ะฮะ
คือ ผมเชื่อว่าเด็กหนวดทุกคนอ่ะที่อายุสามสิบกว่าทุกคนจะแบบเวลาถ้ามีลูกอ่ะหรือว่าเห็นหลานอ่ะ
เด็กหนวด อ่า
ที่แบบเพิ่งเกิดอ่ะคุณจะแล้วถ้าเกิดพ่อแม่คุณยังอยู่นะคุณจะรู้คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยลำเอียงอ่ะ คือแบบ โอ้ทุกอย่างแบบโอ้ย เด็กไม่ยอมกินข้าวก็ไปป้อนเด็กไม่ยอมขึ้นบันไดก็ไปอุ้มอะไรเงี้ยโอ้หนักเลยอันนี้แบบ
เออวิ่งไล่ป้อนอะไรอย่างเงี้ย อืม
อ่าทุกอย่างแบบ spoil หมดเลยแต่พอเป็นเราปุ๊บ
อืม
ไม่ใช่อ่ะตอนเด็กเราไม่จำได้ว่าไม่ใช่แบบนี้เป็นเด็กนี่แบบดุกับเรามาก
<chuckles>
ถูกอ่ะยิ่งยิ่งหนักสุดคือไอ้ที่ตลกสุดคือพ่อเรา
อ่ะ อ่ะ
พ่อเราเวลา อ่า ถ้าเป็นลูกคนจีนจะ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 ประมาณว่าจะมีความทรงจำคล้ายๆกันคือคนเป็นพ่อจะดุ
อืม อ่ะ
จะเงียบจะขรึมจะไม่ตามใจ
อือฮึ อ่ะ
จะแบบ คือเหมือนเหมือนลูกคนจีนส่วนมากเป็นแบบนี้หมดเลยแบบป้าจะดุพ่อจะดุแบบไม่มึงมาขออะไรไม่ได้ทำอะไรทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่ตั้งใจเรียน
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
แบบดุทุกอย่างแต่พอเจอหลานอะ
อืม
ตอนนั้นพ่อเจอหลานอะโอ้โห
อืม
โอ้หลานทุกอย่างคือแบบ spoil หลานสุดเลยแบบหึ
อืม
ทำไมตอนอยู่กับเราไม่เลี้ยงอย่างนี้วะ
อืม
แล้วก็ชอบแบบ ชอบชอบมาก
อ่ะ
ชอบมากเวลา <laughs> อันนี้มันเหมือนเป็นเป็นบาดแผลส่วนตัวคือเราก็ไม่อยากโทษเขาแต่เวลาพ่อเราอะเวลาพ่อเราเลี้ยงเราตอนเด็กอะ
อ่ะ อืม
เขาจะชอบเจ้ากี้เจ้าการเช่น ทำไมไม่เรียนอันนี้มึงไปเรียนอันทำไมเรียนอันนี้มันจะหาอะไรกิน
อืม
ต้องมาเรียนอันนี้สิเรียนอันนี้แล้วมันจะนู่นนี่นั่น คือเหมือนบังคับชีวิตเราอะให้อยู่ตามที่เขาคิดหรือว่าบังคับชีวิตเราอะตามความฝันของเขาบางบ้านจะเป็นแบบนี้แต่พอเจอหลานนะ
อ่ะ อือฮึ อืม อ่ะ
พอเป็นลูกพี่ชายใช่ไหมพี่ชายบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอยากให้มันอยากให้มันเรียนนู่นอยากให้มันเรียนนี่อยากให้มันทำนู่นอยากให้มันทำนี่เพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่ชายเราชอบ
อืม อือฮึ อืม
พ่อพ่อเรามาเลยอย่าไปบังคับมัน แบบเอ้า
<chuckles>
เปลี่ยนเป็นคนละคน ก็มีเออมันเป็นเรื่องตลกของของชีวิตเหมือนกัน
อืม อือฮึ อืม
นอกเรื่องมาไกลมากเลย
เออไกลมากจริงๆ อืมอ่าอย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าคนผู้ฟังอ่ะฟังตรงนี้แล้วอาจจะไปปรับใช้หรือคิดวิธีใหม่ๆหรืออะไรสักอย่างหรือว่าใครอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ใส่ใน คิว แอนด์ เอ หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้เพราะว่าเราก็น่าจะ พี อาร์ ผ่านช่องทางของพวกเรากันอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่า ก็สรุปก็เหมือนอย่างที่เราคุยกันอ่ะการแบ่งเวลาให้กับ
อือฮึ
ชีวิตส่วนตัวแต่ละคนอ่ะ
ความสัมพันธ์อื่นๆอ่ะ
ชีวิตส่วนตัวของแต่ละคนในโลกชีวิตคู่อ่ะมันไม่มันไม่ง่าย
อืม อ่ะฮะ ใช่ไม่ง่ายเลย
แต่ก็ต้องมันก็ต้องมันก็ต้องคุยกันอ่ะเนาะ
เนอะ
มันก็ต้องคุยกันว่า
อืม
ฉันจะทำอันนี้ฉัน
อ่ะ
อ่าเราจะต้องหาทางออกด้วยแบบนี้คือ
อือฮึ
หลักๆอ่ะชีวิตเราแบ่งเวลาผ่านการเจรจา
อืม
ด้วยกันสองคนเป็นหลักแล้วก็
อ่ะ
มาจากการแก้ปัญหาร่วมกันว่า
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไม่มีเวลาฉันต้องทำนี้
อืม
เอ่อแม่เธอตามไปนี่ฉันต้องติดธุระตรงนี้เราจะทำยังไงใครจะ
อ่ะ อืมอือฮึ
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ
หลักๆมันจะมาจากการแก้ปัญหาร่วมกันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเราจะแบ่งเวลายังไงเราแบ่งล่วงหน้าไม่ได้
อืม ใช่ อืมเหมือนมาไม่ได้หรอก
จนกว่า จะมีโจทย์ให้เรามาแก้แล้วเราต้องมานั่งแก้กันสองคน
ใช่ อ่ะ
ว่าจะแก้ยังไง
อือฮึ
มันมันต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าหลักๆก็พยายาม
อืม
พยายามเข้าใจกันอ่ะ
อ่าฮะ
เอออย่าไปโมโหกันอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะได้จะพยายามที่
อ่า
อ่ะ
ก็โอเค เดี๋ยว
โอเค
อาทิตย์นี้เราคุยกันมานานแล้ว เดี๋ยว
ครับ
พบกันสัปดาห์หน้าดีกว่า ก็ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ฮะ เอ้ย สัปดาห์หน้าไม่มี เพราะว่าเราไปต่างจังหวัด
อืม ใช่เราไปกันสองคนเลยเหมือนนักเขียนการ์ตูนไปเก็บข้อมูลอ่ะ
เออ อารมณ์นั้นขอพักอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่านั่นแหละก็อย่างที่ฝากไว้ก็
อืม
มีอะไรคุยกัน
ใช่
เหมือนกับที่เราคุยกับผู้พัน
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ